สวัสดีครับ วันนี้เรามาใส่ดอกเพลา ฟอร์จูเนอร์นะครับ สำหรับรถที่ยกสองนิ้วขึ้นไป ของ ฟอร์จูเนอร์ รูปแบบอย่างนี้นะครับ สั้น สี่คูณสี่ ติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ศูนย์ สอง แปด เก้า จะมี ดังนี้นะครับ อุปกรณ์เสริมสำหรับยกยกสองนิ้ว ก็คันนี้ได้ทำช่วงล่างกับเราไปแล้วสามวันก่อน นี้กลับมาใส่ กันโคลง แล้วก็ตัวดรอปกันโคลงหน้า เอาเป็นของซันนะครับ สวยงาม ครับ ล้อ ซ้ายขวา โผล่เท่ากันนะครับ ข้างหลัง ประมาณนี้ กำลังทำการแกะสติกเกอร์อยู่นะครับ ก็ จะติดเฉพาะรถ โอ้เสียวมิตาเว้ย รถสูงอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณมากครับ ใครสนใจ นี่ล้อยาง บี เอ็ม นะครับ สวยๆจากทางร้าน ฟอร์จูเนอร์ ใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ศูนย์ สอง แปด เก้า อานุภาพชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ฝากกันไว้เท่านี้ครับ